สวัสดีครับ ผมนายชัยอนันต์แย้มต่วนวันนี้ผมจะมาสัมสัมภาษณ์การเข้าร่วมกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา ครอบคลุม สาม ประเด็น ได้แก่ สภาพก่อนการเข้าร่วมกิจกรรมงดเหล้า
ก็สภาพก่อนเข้าร่วมกิจกรรมงดเหล้าก็เป็นคนที่ดื่มเป็นคนที่ดื่มเหล้าหรือแอลกอฮอล์เยอะ เวลาที่ออกกำลังกายก็จะมีอาการหอบหรือเหนื่อยง่าย แล้วก็ก่อนงดเหล้าก็กลับบ้านดึกทุกวันครับ
สอง ระยะตลอดเวลา เข้าพรรษามีวิธีการงดเหล้าช่วยคนรักงดเหล้าอย่างไร
ก็พยายามที่จะไม่กลับบ้านดึกพยายามที่จะไม่คิดถึงพวกอบายมุขหรือพวกแอลกอฮอล์ก็แบบพยายามออกกำลังกายเยอะๆออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ
เมื่อครบพรรษาผลที่ได้เป็นอย่างไร และต่อไปจะพัฒนาไปทางทิศทางไหน
ก็เมื่อครบพรรษาแล้วก็เลิกเหล้าได้อย่างเลิกเลิกเหล้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็เอ่อก็จะพัฒนาไปในทางที่ดีตั้งใจเรียนให้มากขึ้นครับ
ขอบคุณครับ